สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 14 ของเดือนพฤษภาคม 2563 นะคะ วันนี้พี่อ้อยก็มาเชลฟี่ตอนเช้านะ หลังจากที่ทำสเต็กส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ก็ยังจะต้องมีอยู่ 2 กล่องนะคะ ที่ยังจะต้องส่งนะคะ อันนี้นะคะ ก็เลย มา ทำวิดีโอนะคะ เพื่อให้รู้ว่าพี่ได้ทำสเต็กจริงๆ แล้วก็ขายจริงๆนะคะ ตั้งใจทำจริงๆ ขายจริงๆนะคะ ไม่ใช่ทำเล่นๆนะ ตอนนี้ก็รูปร่างหน้าตาสเต็กก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อใส่กล่องแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ พี่อ้อยก็อยู่อย่างนี้ค่ะ สบายๆ ตื่นเช้ามามีงานทำ มีเงินเข้ากระเป๋าพอแล้วค่ะ มีงานทำไม่หายใจทิ้ง ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ แล้วพร้อมกันนี้ก็ทำน้ำหอมขายนะคะ นี่ค่ะ น้ำหอมนะคะ หอมมากค่ะ นี่ค่ะ ขายควบคู่ไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ หอมมากเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ เนี่ย 20 บาทนะคะ ทั่วๆไปนะคะ ขายเลยนะคะ มีทั้งหมด 8 กลิ่นนะคะ นี่ค่ะ มีสโนว์ นะคะ นี่ค่ะ น้ำหอมนะคะ ขายจริงทำจริงค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ตรงนี้ค่ะ ขายควบคู่กันไปนะคะ ที่ตื่นมาลุกขึ้นจากภวังค์เสียที เราหลับไหลมานานแล้วกับการงานนะ เราก็ต้องเปลี่ยนไปตามแกน หมุนเวียนไปตามภาวะของเศรษฐกิจโลกนะคะ ไม่ใช่ว่าจะนั่งคอยเมื่อวันเวลาที่เขาเปิดโรคโควิดเนี่ยนะ เราไม่รู้ได้ว่ามันจะหยุดหรือสิ้นสุดเมื่อไหร่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะต้อง ทำอย่างจริงใจและก็จริงจังกับมันนะคะ นี่ค่ะ พี่ก็ทำของพี่เรื่อยๆค่ะ เช้าขึ้นมา มีงานทำพี่ก็ถือว่าดีแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ที่มีการเจริญเติบโตผิดปกติ และสามารถแพร่กระจายไปในอวัยวะต่างๆได้ โดยเขาเห็น
ทำไปเรื่อยๆค่ะนะคะ มีงานทำที่จนนะผมเผ้าแล้วไม่ได้ย้อมเลยนะคะ สีดอกเราแล้วค่ะ ก็ต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงที่เราเป็นอยู่นะคะ เพราะว่า ไม่มีอะไรหรอกที่จะมันคงทนและก็ถาวร คนย่อมจะแก่ลงทุกวันทุกวัน เมื่อแก่แล้วไม่ได้แก่แบบแก่เลยค่ะ มีคุณภาพนะคะ ไม่เป็นภาระแก่ลูกหลานนะ ไม่ใช่มานั่งโอดนั่งโอยค่ะ ถ้าเราทำโอดโอดโอยโอยอยู่ตลอดเวลา เราก็จะเป็นคนที่อ่อนแออยู่ตลอดเวลานะคะ Executive ตัวเองให้มันเข้มแข็งแล้วก็หนักแน่น จิตใจเราก็ตั้งใจที่จะทำอะไรก็ทำอย่างกระฉับกระเฉงนะคะ ลุกขึ้นออกกำลังกายบ้างนะคะ อากาศร้อน เราก็อาบน้ำบ่อยๆกันแล้วกันค่ะ อยู่ในห้องแอร์บ้างค่ะ บางทีหายใจไม่ออก คนไม่มีแอร์ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่าไปซีเรียสกับมัน อาบน้ำบ่อยๆค่ะนะ เพราะเหงื่อเราออกเยอะนะ วันวันเนี่ยนะ โอ้โห แดดร้อนมากค่ะ ในเมืองกาญนะคะ ทุกวันเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็อยู่ตามสภาวะของอากาศนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าที่ไหนมันก็ร้อนกันทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ เมืองไทยเนี่ยอากาศหนาวเนี่ยยากแล้วค่ะ มันมีสองฤดู มีฝนกับฤดูร้อน ฤดูหนาวเนี่ยอย่าไปพูดถึงเลย ไม่หนาวหรอกค่ะ ปีไหนหนาวก็หนาวแค่2วันค่ะ วันที่3หายไปเลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ โลกมันร้อนนะคะ ต้นหมากรากไม้ก็ถูกตัดเตียนลื่นค่ะ เป็นภูเขาหัวโล้นไปเลยนะ ทุกจังหวัดค่ะนะคะ แล้วก็ทั่วโลกด้วย ไม่ใช่แต่ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ ก็มีทั่วโลกกันอย่างนี้ค่ะ เราก็ต้องยอมรับกับมันนะคะ ทำอะไรก็ทำเถิด ถ้าตั้งใจทำแล้วมันก็พบความสำเร็จเอง ถามว่าพี่อ้อยทำอ่ะรวยแล้ว อยากรวยทำไม พี่อ้อยไม่รวยค่ะ พี่อ้อยไม่เคยพูดว่าพี่อ้อยรวยนะคะ คนคิดไปเอง บางคนก็บอกว่าพี่รวย เอาละ พี่รวยด้วยน้ำใจไง ใจดี รวยจิตใจ ใจดีใจกว้างใจใหญ่ นี่ค่ะ คือความรวยนะคะ ความพอใจของพี่เนี่ยคือความรวย รวยที่หัวใจค่ะ ใจสู้หรือเปล่า ไหวไหมบอกมา โอกาสของคนเนี่ยมันมีค่านะ ดีกว่าปล่อยไปให้เสียเวลาทำไม <laughs> เพลงนี้ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> ชีวิต ไปคิดอะไรไม่ยึดติดนะคะ นี่ค่ะ ทำแล้วมีความสุขจงทำไปเถิดนะคะ ทำแล้วมีความสุขจงทำไปนะคะ ชีวิต นี่ค่ะ นางเทพอักษร สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ อยู่ที่บ้านพี่ค่ะ นางเทพอักษรนะคะ เนี่ย อยู่หน้าห้องนอนเนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นเพื่อนพี่ พี่ไม่มีใครหรอก เนี่ย พี่นางงามเนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นไหม มีแว่นตาใส่ดูเขามีหมวก เห็นไหม จัดแต่งให้ มีสร้อยมุกสีชมพูซะด้วย มีแว่นตาสีชมพูด้วย เห็นไหม โอ้โห สร้างให้มันมีสีสันเข้าไป นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ไม่ได้ล้อเล่นนะ เขาเป็นเพื่อนพี่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ล้อเล่น เทพอักษรก็สวยอยู่แล้ว นางอัปสรนะคะ เพราะฉะนั้น อยู่ดีมีความสุขก็จงทำไปเถิดนะคะ นี่ค่ะ ตื่นเช้ามาหน้าเพลียวๆไม่ต้องแต่งหน้าเลย นี่ค่ะ คือหน้าของพี่เลยค่ะ คิ้วก็ไม่เขียน ตาก็ไม่เขียนนะคะ เนี่ยค่ะ เช้าขึ้นมาก็ไหว้พระสวดมนต์ภาวนานะตั้งจิตอธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานขออะไรสิ่งนั้นก็จะได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าคิดดีทำดีสิ่งดีจะตอบย้อนไม่ต้องรอ ให้มันตอบย้อนทันทีแต่ว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของเราเมื่อเราคิดดีนะคะนี่ค่ะสำหรับตำราของพี่นะคะพี่ก็ไม่ได้ทอดทิ้งค่ะในการที่ว่าจะดูดวงยามว่างก็ดูดวงได้ใครที่อยากมาดูดวงก็มาเหมือนเดิมค่ะนะคะไม่เป็นไรค่ะโทรมาก่อนเพราะว่าพี่อ้อยเนี่ยนะจะต้องรับคนที่โทรมานะ เนี่ยค่ะขาประจำขาจรอะไรมีทั้งนั้นนะคะนะ สำหรับพี่อ้อยนะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ มีอะไรให้รับใช้พี่อ้อยยินดีนะคะ
มาตามหา
จ้ะ นี่ค่ะ ชีวิตของพี่ เพียวๆเลยใบหน้าพี่เนี่ยนี่ค่ะ
ไป
นี่ค่ะ
เพราะว่าจะเป็น ทีม
นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ
เข้าไป
น้ำหอมโดยเฉพาะน้ำหอมเนี่ยพี่การันตีได้เลยนะคะน้ำหอมพี่หอมมากค่ะ นะแต่งกลิ่นมาจากของแท้นะคะนี่ค่ะของแท้แน่นอน แต่งกลิ่นมาจากของแท้เหมือนเป๊ะนะคะนี่ค่ะ
โดยเน้นเลยว่า
นี่ ขายทั่วไปค่ะ20 บาทเนี่ยดูน้ำหอมสิ ขวดยาวมากเลยแล้วก็ยาวใหญ่ด้วยค่ะนะคะ20 บาททั่วๆไปเนี่ย แค่ขวดก็คิดแล้วก็กลุ้มแล้วค่ะคืออยากจะให้ทุกคนใช้ค่ะเป็นน้ำหอมยี่ห้อเล็กๆนะคะเนี่ยค่ะน้ำหอมเล็กๆ
ยังข้ามไปปรากฏตัว
เนี่ยเล็กๆนะคะ ก็โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างเราตั้งใจที่จะทำขึ้นมาแล้วก็ทำขึ้นมานะคะ
ซึ่ง
นี่ค่ะ มียาดมด้วยนะคะ10 บาทนะคะแอมโมเนียนะคะเนี่ยค่ะหอมมากค่ะหอมชื่นใจไม่ใช่แอมโมเนียค่ะมันเป็นพวกเมนทอลพวกการบูนนะคะเนี่ยค่ะ10 บาทค่ะเล็กๆเหมือนกันนะคะเห็นไหม ทำอะไรไม่ต้องทำใหญ่ค่ะพี่อ้อยไม่ทำใหญ่ค่ะ ทำเล็กๆเล็กๆพอตัวค่ะนะคะ เนี่ยมีทุกอย่างค่ะพวกกระถินหอมทั้งหลายแหล่มีหมดเลยนี่ค่ะเห็นไหมพี่ไม่ได้แกล้งทำทำจริงทำจังเอาจริงเอาจังกับมันนะคะเนี่ยทำอะไรก็ทำจริงทำจัง ทำไปเลยทำจริงทำจัง นะ
นอกจากนี้
มองเห็นหลังลูกชายพอดี นี่ค่ะเห็นไหม นี่ค่ะขายได้ทั่วไปค่ะใครมาถึงโอ้โหเข้าเซเว่นนะมองเห็นน้ำหอมขวดเท่าไหร่คะโอ้20 บาทค่ะมาเลยพอฉีดเข้าไปฉีดตัวเนี่ยหอมไปถึงผัว ฉีดผัวหอมถึงเมียนะ ฉีดทั้งคลอทั้งเคลียร์หอมทั้งครอบครัวไปเลยนะคะเนี่ยค่ะสุดยอดค่ะ ทำแล้วผลิตจำหน่ายนะคะแบบนี้ค่ะนี่ขวดละ20ค่ะขายง่ายค่ะทั่วๆไปเอากี่กลิ่นคะ5กลิ่นเอาไปเลยค่ะ100 บาท5ขวดฉีดก็ไปเถอะค่ะ หอมมากค่ะหอมติดทนนะคะติดทนไม่ใช่เป็นโคโลนนะเป็นหัวน้ำหอมเลยนะคะนี่บอกตรงๆนะไม่ใช่ toilet นะคะเป็น perfume นะคะ
ฉีดในรถก็ได้
ทุกอย่างค่ะฉีดตรงไหนก็ได้ค่ะที่อยากจะฉีดนะคะ ทุกซอกทุกหลืบได้หมดเลยค่ะนะคะนี่ค่ะขายง่ายนะคะ20 บาทโถทำเงินหล่นหายเยอะแยะไป20 บาทนะช่วยอุดหนุนพี่หน่อยก็แล้วกันนะคะเนี่ยค่ะแล้วอันนี้นะคะเนี่ยขวดละ100ค่ะนี่ค่ะนะคะ เยอะค่ะเนี่ยค่ะสั่งได้เลยค่ะขวดเท่ไหมเท่ระเบิดนะพกง่ายติดตัวไปไหนมาไหน ชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะ ฉีดไปแล้วมีความสุขค่ะคนเรานะมันต้องประทินหอมบ้างนะไม่ใช่ว่าโอ้โหปล่อยแหมของฉันนะไม่มีกลิ่นอย่าเลยกลิ่นทุกคนมีค่ะกลิ่นตัวนะจะมากจะน้อยเท่านั้นค่ะแต่ได้ประทินผิวด้วยการฉีดน้ำหอมที่มันโรแมนติกนะคะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะพี่เองเกิดมาเนี่ยบอกตรงชอบน้ำหอมค่ะ กลิ่นน้ำหอมทุกชนิดเลยค่ะที่แพงๆสมัยเมื่อก่อนเนี่ยราคาแพงๆนะขวดนึง 3-4 พันบาทนะคะ เอามาเลยของฝรั่งเศสทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยแต่ตอนนี้มันเหลือแต่เศษฝรั่งนะคะไม่มีฝรั่งเศสค่ะตอนนี้เหลือแต่เศษฝรั่งนะคะแต่เรามาแต่งกลิ่นได้นะคะเนี่ยค่ะทำเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว เรียนมาคนเราต้องเรียนค่ะไม่ใช่เดา เขามีวิชาให้เราเรียนเพื่อเรียนรู้นะคะ นี่ค่ะสิ่งที่ต้องทำค่ะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะอย่าไปหยุด อยากทำอะไรก็ทำค่ะถ้ามีความสุขทำไปเลยนะคะ นี่ค่ะพี่ก็ขอ โปรโมทกันเพียงแค่นี้นะคะสุดยอดเลยค่ะนะคะ วันๆไม่ต้องอะไรนักหนาค่ะ พูดจาให้มันเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาพูดแล้วได้เงินค่ะไม่ใช่พูดแล้วก็ไปนั่งพูดเมาส์กระจายเรื่องไร้สาระเนี่ยพี่ไม่เอาพี่จะเมาเรื่องที่มีสาระนะคะ เนี่ยค่ะขอบคุณมากนะคะในการที่ทำวิดีโอวันนี้ค่ะมีความสุขค่ะนะคะนี่ค่ะ เชิญนะคะ อยากจะสั่งนะคะ 0813658349 นะคะเนี่ยสั่งได้ค่ะน้ำหอมทุกชนิดเลยนะคะส่งให้ได้ค่ะแต่ต้องเยอะๆหน่อยนะคะเดี๋ยวเราก็มาคุยกันหลังม่านดีกว่าขอบพระคุณมากนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ